วันนี้ เจ้าไทยก็พะวงใจ ดาวร้ายฝ่ายหญิงครับน้องเบญจรัตน์แสงประทีปรับบทเป็นการหลง
ข่าวว่าพ่อกับแม่พี่ไทยเนี่ยไม่อยู่ก็เลยมาหาพี่ไทย วันนี้เราคอยดูนะ ต้องจัดแม่ต้องจัด
อ้าวกาหลงตายยากจริงๆเลยนะเราเอ้ยเดี๋ยว
ดีจ้ะพี่
เวลาไหว้พี่เราไม่ต้องไหว้ตามแบบนั้นก็ได้
อ้าวทำไมล่ะพี่ฉันเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยไงเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนก็เลยต้องแบบว่าออกแบบไหว้แบบข้างล่างนิดนึ
คนกันเอง เดี๋ยวมานี่
ง คือพี่นี่นะ
แต่งตัวซะสวยเลย
อ้ายแน่นอนอยู่แล้วพี่จะมาหาผู้ชายเลยฉันก็ต้องแต่งตัวสวยๆแล้วก่อนที่ฉันจะมาหาพี่เนี่ยนะฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนมาไงพี่
มีเรื่องอะไร จะไปเที่ยวอ่ะดิ อ๋อ
ฉันไปเที่ยวกับเพื่อนมาเนี่ยแล้วทำให้ฉันรู้ว่าเฮ้ยเพื่อนฉันน่ะมันชอบพี่แล้วมันจะมาบอกรักพี่แต่ฉันน่ะเตือนมันไงว่าเฮ้ยไม่ได้นะแกแกเป็นผู้หญิงจะไปบอกรักผู้ชายได้ยังไงมันไม่ใช่เลยมันไม่ได้ขนาดฉันอยากได้พี่เขาเป็นผัวแทบตายฉันยังไม่กล้าบอกเลย
เดี๋ยว พูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้ตอนท้ายๆพี่ฟังไม่ค่อยถนัดนะพูดใหม่ดิ
โอ๊ย ฉั
อยากได้อะไรนะ
นอยากได้พี่เป็นผัวจ้ะ
กาหลง
โอ๊ย
จะพูดอย่างนี้ได้ยังไง เราเติบโตมาด้วยกัน
โอ้
ห้ามคิดแบบนี้เลยรู้หรือเปล่า
โถพี่ไหนๆก็พูดไปแล้วอะนะเอางี้ละกันไปเป็นแฟนกันเลยพี่ไป
เดี๋ยวมันจะขออะไรง่ายกันอย่างนี้
เอ้าก็ง่ายๆตรงๆไม่ต้องอะไรมากมายอะพี่
เรื่อง ไปซะเลยไปซะเลยเดี๋ยวพี่จะตีก้นให้
ทำไมอะพี่
พี่ไม่ชอบ ไม่ชอบเจ้าไป
โอ้เนี่ย ขอมอบความรักของเบญจลักษณ์ต่อให้สลัดก็ไม่หลุด ขอให้ชัดๆฟังเบญจลักษณ์สักชุดหรือพี่น้าเป็นตุ๊ดไม่ต้องต่อ
พูดอะไรนะ
ใช่ไหมใช่ใช่ไหมพี่โน่
อย่าพูดแบบนี้
ยั่วกันขนาดนี้ตั้มขนาดนี้คนอื่นเขาได้กันไปแล้วแต่พี่น่ะปฏิเสธหนูตลอดเลย
อย่าพูด อะไร
ขอมอบความรักของเบญจลักษณ์ต่อให้สลัดก็ไม่หลุด ขอให้ชัดๆว่าเบญจลักษณ์สักชุดหรือพี่โน่เป็นตุ๊ดไม่ต้องต่อ อุตส่าห์ยัดเยียดหรือพี่เกียรติผู้หญิงไม่สนหรือไอ้สิ่งสวยๆของดีๆฟรีอีกด้วยลองซะสักถ้วยปะโถ เป็นมาบอกรักพี่ไม่รับรักยืนถือเป็นหลักกิโล
โอ้โหดูถูก
ดูถูกสิ
พี่ แม่ดูถูกเนาะ
ไม่ดูถูกได้ไงอะพี่
ดูถูกพี่จริง ปากจัดแม่เป็นจะรักดาวร้าย ทาสุดที่รักมักอันตรายพี่ไม่อยากต่อตายตอบโต้ เปรียบเป็นหลักกิโลหรือว่าหลักอะไร หลักเล็กหลักใหญ่หลายหลัก นี่ถ้าเจอหลักนี้
ไอพี่
น้องพี่จะหนักเพราะนี่มันหลักนีโน
ก็เพราะหลักนีโน่นี่แหละก็เลยอยากลองไงพี่
อย่าลองเลย
ทำไมล่ะ
ไม่พูด
แม่แสดงว่ามันต้องมีอะไร
จะร้อนหนาวนอนไม่หลับ เพราะหลักระดับ ตอร์ปิโด
โอ้โห น่าลอง จ้องมองกันอยู่ได้ ข้องใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ตัวแค่ผู้หญิงร่างกายก็อ่อนแอ
พี่ไม่ชอบ พี่รีบเนี่ยพี่รีบ
แต่พี่แน่จริง อย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงมารักกันมาเอามารักกันมา เอามาเอามาเอามา เจอเราเป็นต้องแซวว่าขวดเอาว่านาลุนจริงหรือคะท่านคุณบอกคุณจะฆ่าหญิงอยากบอกก็บอกเลยเปิดเผยที่แน่จริง
ไม่ชอบ
อย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงก็มารักกันมา
บอกว่าไม่ชอบไง
เอามารักกันมา เอามาเอามาเอามา
ไปเลย
แล้วผลักเธอล้มลงไป ยังไม่หยุด
อายมากตายแล้วดูสิอุตส่าห์แต่งตัวสวยยั่วยวนขนาดนี้แล้วไม่สนใจฉันเลย ไม่เป็นไร ถ้าเมื่อไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ฉันก็ต้องใช้คาถา มา ต้องใช้คาถาแม่จะได้รักได้หลง โอ้ เจมปกติเซมปกติ โอ
พูดกับใคร้
เจมปกติเซมปกติ
เขาพูดกับใครเนี่ย
โอ้ จงรักจงหลงจงรักจงหลง เพียง
ทำอะไร บอกให้ไป
พี่
จะไปดีๆหรือจะไปด้วยน้ำตา
ไป ไปจริง
ไปไหม
ไป อุ๊ยอย่าเพิ่งจีโถ สามีก็แกล้งตลอดเลย
ใครสามีพูดดีๆ
พี่ไง พี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยพี่
เมื่อพูดดีๆเริ่มจะเป็นเจ้าจริง
เดี๋ยว
ความรู้สึกต้องตีไล่ตีกันแล้ว
มาเลย
เจ้าไทยพยายามจะไล่ตี
อย่าดิ้นเนี่ยหัวใจอย่าดิ้นเนี่ยโอ๊ย
แต่ลูกๆก็ต้องหนีไปก่อนครับอาจารย์ท่านผู้ชมผู้เกียรติครับ